อุ๊ย ไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน We should hang out sometime. Sometimes หรือว่า sometime เฮ้ย sometime ตัวไหนกันแน่ คำว่า sometimes กับ sometime นะคะ มันเขียนต่างกันตรงที่อันนึงมันมีตัว s อันหนึ่งมันไม่มีตัว s ใช่ไหมคะ แต่ว่าคำสองคำนี้นะคะ มันแตกต่างกันมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับคำว่า sometimes ที่เติม s กันก่อนนะคะ คำคำนี้มันจะแปลว่าบางครั้งบางคราวนะคะ อย่างเช่นประโยคที่ว่า sometimes I watch telly before bed ก็คือบางครั้งบางคราวเนี่ยบุ๋มก็ดูโทรทัศน์ก่อนที่จะไปนอน ไอ้คำว่า telly นะคะ มันเป็นคำคำบ้านๆที่ฝรั่งเขาใช้กันนะคะแทนคำว่า ที วี นั่นเองนะคะ ก็คือ telly telly อ่าหรือว่าจะเป็นประโยคอีกประโยคหนึ่งอย่างว่า I cook dinner sometimes บางทีบุ๋มก็ทำกับข้าว เพราะว่าส่วนมากอดัมเป็นคนทำกับข้าวนะคะ อีกประโยคนึงที่จะเห็นภาพชัดๆนะคะ ก็คือเอ่อบางครั้งบุ๋มกับอดัมเนี่ย เราก็มีเวลากระนุ้งกระนิ้งกระนิ้งกระนิ้งอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาที่อยู่ด้วยกันสองคนเป็นบางครั้งบางคราว บุ๋มก็จะพูดได้ว่า me and Adam sometimes we have a date night อ่าอย่างนี้นะคะคำว่า date night นะคะ มันก็จะแปลว่าการใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองคน มันไม่จำเป็นจะต้องออกนอกบ้านนะคะ มีเดทในบ้านก็ได้เออโอเคไหมคะ หรือถ้าหากว่าบุ๋มพูดว่า sometime แทนที่ไม่มี s นะ สมมติว่าบุ๋มพูดว่า me and Adam should have a date night sometime ไอเนี่ย sometime อันเนี้ยมันจะแปลว่าบ้างนะ บ้างนะ ไอ้ sometime แบบที่ไม่มี s น่ะนะคะ บ้างนะ ก็คือบุ๋มกับอดัมเนี่ยสมควรที่จะออกไปเดทกันบ้างนะ เออดูแต่ลูกมันเหนื่อยนะคะ หรือถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะบอกให้แฟนเรานะ่ะพักบ้าง เธอทำงานเหนื่อยแล้วพักบ้างนะ เราก็จะพูดได้ว่า you have been working really hard you should have a rest sometime อย่างนี้นะคะ ก็คือทำงานมามากแล้วทำงานมาเหนื่อยแล้ว เธอพักบ้างเถอะ หรือว่าจะเป็นคนนี้นะคะ ไม่หลับไม่นอน You should give me a rest sometime mister okay นะ okay okay is that a yes or a no? <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ ประโยคที่ว่าเราไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน เราก็น่าจะออกไปเที่ยวกันบ้างนะอ่าเราก็ต้องพูดว่า I haven't seen you for ages. We should hang out sometime.
ก็คือ sometime แบบไม่เติม s นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังงงอยู่ว่าผมอยู่ที่ไหนไปเดินงานพรมแดงหรือเปล่าเห็นพรมสีแดง ไม่ใช่นะคะ อันนี้มันเป็นพรมที่บ้านผมเอง จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อน ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บุ๋มด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย